ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม The TONG CCK นะครับผม สำหรับวันนี้นะผมก็จะมา สอนลง mod ตัวเกม 2022 นะครับผมนี่ครับ mod ตัวเกมดีลิกสวยๆนะครับผมอันนี้ผมจะตั้งให้เป็น DLS EP ที่ 1 นะครับผม ตัวเกมสวยๆ DLS EP ที่ 1 นะครับผมนี่ครับ แล้วก็นี่ครับก่อนที่ไปชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปเรื่อยๆเลยนะผมนี่ครับ หลังจากนี้ผมก็จะกลับมาลง คลิป ตามคำขอของทุกคนนะครับผมนี่ครับ พยายามทำให้ทุกคนนะครับนี่ครับแล้วก็นี่ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปชมกันเลยครับผม อันดับแรกนะผมนี่ครับอันนี้ผมได้ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผม ขอ ถอนการติดตั้งออกไปก่อนนะครับผมเพื่อจะได้สอนนะครับผม นี่ครับ แล้วก็อันดับแรกเลยนะผมให้ทุกคนไปโหลดไฟล์นี้มาครับนี่ครับ ไฟล์ตัวเกมนะผมนี่ครับ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะผมเดี๋ยวผม ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะผม คลิกเข้ามาครับนี่ครับลิงก์ตัวเกมนะผมนี่ครับอันนี้ลิงก์ตัวเกมนะครับให้ทุกคน กดเข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนกดไปที่ดาวน์โหลดนี่ครับตรงสีน้ำเงินนี่ครับผมที่มีลูกศรชี้นะผม กดไปหนึ่งทีเพื่อดาวน์โหลดนะครับอันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมจะไม่ดาวน์โหลดอีกนะผม แล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จนะผมให้ทุกคน กดมาลิงก์ตัวที่2นะครับผมนี่ครับ OBB นะครับผม นี่ครับ เหมือนเดิมครับให้ทุกคนกดไปที่นี่ครับตรงสีน้ำเงินนะผมตามลูกศรเลยนะผม นี่ครับกดดาวน์โหลดนะผม กดดาวน์โหลดเสร็จสมมติว่าทุกคนกดดาวน์โหลดเสร็จนะผมอันนี้ผมโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะผม ผมจะไม่โหลดอีกนะผมนี่ครับสมมติว่าทุกคนโหลดเรียบร้อยทั้ง2ลิงก์แล้วผม แล้วก็ให้ทุกคนไปโหลดนี่ครับตัวเกม ไม่ใช่ตัวเกม แอป ZArchiver นะผมนี่ครับแอปแตกไฟล์นะผม นี่ครับให้ทุกคนไปโหลดมานะครับ ใน Google Play Store นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปอีกทีหนึ่งนะผมเพื่อเป็นการดาวน์โหลดง่ายๆนะผมแล้วก็นี่ครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วผมให้ทุกคนเข้าไปเลยครับผม กดไปเลยครับ นี่ครับเข้ามามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคน ไปที่ดาวน์โหลดนะผมนี่ครับ ตามลูกศรเลยนะครับผมนี่ครับไปที่ดาวน์โหลดปั๊บ จะมาแบบนี้นี่ครับไฟล์ที่เราโหลดมา2ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็ให้ทุกคนทำการกดไปที่ไฟล์ตัวเกมก่อนนะครับนี่ครับตัวข้างบนก่อนนะครับ กดไป1ทีนะครับ แล้วก็นี่ครับตัวแรกเลยครับผม นี่ครับทำการติดตั้งนะครับผม แล้วก็กดไปที่ติดตั้งนะครับผมนี่ครับกดไปเลยครับ นี่ครับรอมันสักครู่หนึ่งครับ บางคนนะครับผม โทรศัพท์บาง คนนะครับจะให้อนุญาตแอปก่อนนะผม ให้อนุญาตการติดตั้งแอปให้ ไปกดอนุญาตก่อนนะผมเพื่อติดตั้งแอปได้นะผม นี่ครับผม แล้วก็ติดตั้งเสร็จนะผมให้ทุกคนกดเสร็จไปก่อนนะผมแล้วก็ต่อไปครับเป็นการแตกไฟล์ OBB นะผมนี่ครับกดไปที่ ไฟล์ที่2เลยนะผมตามลูกศรนะครับ กดมานี่ครับจะได้มาประมาณนี้ครับ แล้วก็กดไปที่ตรง Extract Here นะผมนี่ครับ ตามลูกศรนะครับกดไปเพื่อแตกไฟล์เลยครับ นี่ครับ ก็รอมันแตกไฟล์จนเสร็จครับเนี่ยครับ นี่ครับแตกไฟล์เสร็จจะได้ไฟล์ตัวนี้มาครับ แล้วก็ให้ทุกคนทำการ คัดหรือคัดลอกไปเลยนะครับผมนี่ครับได้ทั้งสองครับ อันนี้ผมจะคัดไปเลยนะครับกดปุ๊บไปแล้วก็ กดไปตรงนี้ครับ นี่ครับตามลูกศรนะครับจะมาแบบนี้แล้วก็ให้ทุกคนกดตัวแรกเลยครับผม แล้วก็มาที่ Android ครับผม แล้วก็ OBB ครับ นี่ครับ OBB เสร็จจะมาหน้านี้นะครับแล้วก็ให้ทุกคน ทำการวางนะครับผมโดยการกดไปที่นี่ครับ ตรงสีเขียวๆด้านล่างขวามือนะครับผมกดไปครับ1ทีครับเพื่อทำการวางครับ นี่ครับ เป็นการวางที่เสร็จสิ้นแล้วนะผม แล้วก็ให้ทุกคนลงมอดตามไปเลยก็ได้นะผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะ เอามอด ลงตามไปเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะลงมอดอะไรตามไปก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะ ลงมอด แมนยูล่าสุดนะผมเดี๋ยวคลิปหน้านี้ผมจะมา สอนลงนะครับ คลิปแมนยู ล่าสุดนะผมมีโรนัลโดด้วยครับผม นี่ครับ ลงมาเสร็จก็เข้าไปในเกมเลยครับผมนี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนลงมอดแมนยูล่าสุดนะผม คลิปนี้ผมมาลงสอน ลงตัวเกมก่อนนะครับผมนี่ครับ เสร็จสิ้นแล้วก็เข้าไปในตัวเกมเลยครับผม นี่ครับผมโอ้โหนี่ครับ ตัวเกมข้างในจะประมาณนี้ครับผม นี่ครับเราไปดูข้างในกันเลยครับ นี่ครับผมโอ้โหสวยเลยทีเดียวนะครับผมนี่ครับ โอ้นี่ครับโรนัลโดครับนี่เป็นมอดของ แมนยูนะผมล่าสุดนะผมมีคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะผมนี่ครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดนะครับมอดล่าสุดนะตอนนี้ครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมอันนี้ เป็นแผน <coughs> ล่าสุดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับกินวูดนี่ครับ แล้วก็มาติดครับ นี่ครับตัวหลักๆปัจจุบันก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็นี่ครับนี่คือตัวเกม สวยๆ DLS EP ที่1นะครับผม2022นะครับผมนี่ครับอันนี้ผมให้เป็น EP 1ก็แล้วกันนะครับผมของ2022นะครับผม นี่ครับมาดูตลาดนักเตะนะครับผมโอ้โห มีทุกตัวเลยนะครับผมนี่ครับ ให้ ทุกคนสามารถ ซื้อไปฟูลทีมได้เลยนะครับผมนี่ครับโอ้โห สุดยอดครับผม มาดูนี่ครับ stadium นะครับผมนี่ครับ stadium แล้วก็นี่ครับมาดูชุด โอ้โหแมนยูล่าสุดนะโอ้สวยมากครับผม นี่ครับ EP เดี๋ยวคลิปหน้านะผม เดี๋ยวผมจะมาสอนลง mod แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2021นะผมนี่ครับล่าสุดเลยนะครับผม ชุดฤดูกาล 2021/22 นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมเป็นสอนลง mod แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม นี่ครับสำหรับคลิปนี้มาสอนลง mod ตัวเกมสวยๆ นะผมนี่ครับ DS EP ที่1นะครับผม2022นะครับผมนี่ครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับให้ทุกคนสามารถเอาไปลงเล่นได้นะครับผม แล้วก็นี่ครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะผม กลับมาแล้วครับสำหรับ The TONG CCK นะผมนี่ครับ หลังจากที่ห่างหายเป็นนานนะผม นี่ครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผม ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม